ไป
เฮ้ย ดูไอ้ดำมา
ผู้ใดสิมาอยู่นี่ล่ะบัดนี้เฒ่า บ้านสวนบ้านพังงาคือว่าอั่นติ ว้ายน้ำ
อุ้ยตกน้ำเด้อ
อุ้ยบ่รู้จักย่านเนาะ ย่านบ่ล่ะหั่นน่ะโอ้ยโอ้ยกลัวกลัวอุ้ย
สวัสดีค่ะ
อุ้ย อุ้ย กลัวกลัวกลัว กลัวว้าย ปล่อยย่านบ่พี่ปล่อยย่านบ่
อุ้ย
ปล่อยย่านบ่
ตกน้ำเด้อ
แต่ว่าอีหยังเป็นหยัง
อีลุงตุงนั่งเนาะเพชรเนาะโอ้ย
ย่าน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 อุ้ย
ตื่นตาตื่นใจ น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะวันนี้
คนมันยกสะดุ้ง
มื้ออื่นสิบ่ท่วมมื้อนี้ บรรยากาศดีคักเดะนี่
อีหยังอยู่ในนั้นน่ะ อีหยังอยู่ในนั้น
โอ้ยไปน้ำไม่ตะเลนเนี่ยได้บ่ล่ะ
มาดูน้ำ
นั่งสวขากูเด้อชูกูย่าน
ได้สอง มื้อนี้ได้สองเหลืออีกสาม
เอออันหลักคอยออดเอา ได้แล้วก็หันดากใส่หนู
สงสัยไปส่งของมา
เพชร เพชรเอ้ย บายได้บ่
กวดน้ำไหลอ่อนซ้อนน้ำไหลบายได้
สิมึงก็มาเพชรเพชร เอาแม่แม่ แล้วเป็นเขาว่าเขาเป็นเด็กน้อยที่เล่นม่วนเนาะเนาะเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
เดินตามแล้ว
อืม
คิดฮอดสมัยแต่กี้ติ
อืม แต่กี้อันมันมีตัวสองตัวสิไปดิอ้อมๆอยู่
แต่กี้นี่ต้องมีคนมายกสะดุ้งหลาย
แล้วตัวนั้นก็ยังว่าในเฮ็ดของอันใหญ่อยู่หมู่เก่าแล้ว
เอ้ยตกเด้อตกเด้อ
พาขี่ไปขี่มาจนว่าฮอดบ้านน้องหว่า
บักเพชร ปาดโธ่พาไปหาเล่น
เออไปกับน้าแตนกับน้องบุ๋มซะเหรอที่แรกว่าสิไปอันมองนี่ใกล้ๆนี่
อืม
สองสหาย
น่าดีบ่ล่ะปอ
ตกตกตก
บ่จ้ะ แต่เดี๋ยวค่อยทักเอาสิ้นเดือน
ฮะ
สิ้นเดือนค่อยสิทักอีกรอบหนึ่ง
บ่สิ้นแล้วเลขออกแล้วก็ทักอีกว่าแม่มีไปซั่นจี้เลยอย่าไปเย็นปานนั้นจี้เอาจี้เอามีเอาเที่ย
<laughs> จี้เอา ทักสามมื้อติด
เงินเฮาเนาะ
กิเลสบ่มีใจ
หาเรื่อง ว่าเฮ็ดเป็นข่อยงวดเดียวก็พอ พอข่อยเอา
ได้แล้วแล้วได้แล้วก็ขึ้นเศร้าตัว
เท่าแล้ว
ไปไปเนี่ยเศร้า
ว่า แต่ว่าบอกปอมึงอย่าไปด่าเขาเด้อเขาหาเขาเกลียดเขาบ่ให้เฮารอเอา โอ้ยอยากเล่นน้ำเด้
ไปลงไปเล่นน้ำปะ
โอ้โหตรงนั้นน่ะน้ำมันไหลตรงนั้นน่ะพี่ปอ
หืม ไปลงไปเลย มาดูน้ำท่วมที่นาครับ โอ้ น้ำไหลออกจากคลองพะเนียง มันหล่นออกแล้วตัวนี้ มันหล่นออกจากพะเนียงแล้ว ไม่ได้อาบน้ำเด้อ ขี้เกียจอาบน้ำเด้อมันค่ำแล้ว น้ำหล่นออกจากพะเนียง
เอาแม่ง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 อีเหี้ยแม่ง
เอ้ย
หากินกินกิน
เขาบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเอาไปเบิ่งน้ำแล้วโอ้ยตกเด้อน่ะเอ้ย
บ่ไปบ่ไปว่า
เอ้ยเฮ้ย
บ่ไป มันจะมาเพชรประยานที่น้ำน่ะคันโตลงไปหันสิไปเฮ็ดจังไดฮะนี่
ผู้ใดสิไปเอามึงน่ะมันเอามาได้
โอ้ ย บักอันนี้บ่ย่านอีหลีล่ะ โอ้ยตายห่าแล้ว
ไม่ต้องไปเอิ้นตามา
ลงแล้วก็ปล่อยไปรวดแล้ว เสียกไปคลองอยู่มื้อใดก็เสียดหมาเท่าแล้วบัดนี้
น้ำล้นออกจากพะเนียงแล้ว
เอาบักลีโอบักห่านี่มันพาน้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างอีหลีเด้
<laughs> บรรยากาศดีมาก ไปกับพี่ลีโอน่ะไป
ว้ายบ่เอาบ่เอายายลุยยายบ่เอายายย่าน อุ้ยกลัวกลัวอุ้ยอุ้ยปะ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 กลัวกลัว
โอ้ย โอ้ยไอ้เถามาแล้วพุ่นอะไอ้เถาตีตายเลย
กลัวอุ้ย อุ้ยกลัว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 ไปไปไปกลัวจังเลยกลัวจังเลย ไปไป
น้ำไหลออกจากพะเนียงแล้ว บรรยากาศดีมากแต่ว่าถ้าน้ำเยอะกว่านี้ก็คือเสียหาย ไอ้เถาขี่รถไปบ่ได้ ตอนนี้น้ำไหลออกจากลำพะเนียงแล้วครับ เข่าย่อข้อแล้ว มาเร็วมาเล่นน้ำเร็ว น่าจะเอาพี่บุ๋มมาน้ำเนาะ ไปบ่ไปเล่นน้ำบ่
ไปบ่ไปพอแล้วพอแล้ว
ไปบ่ไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยไปเลย ไปเลยไปเล่นน้ำเลยไป ไปเล่นน้ำเร็ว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 
ไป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 ยายยายไป
เอา เจอมาแรงปอได้บ่นี่ แปลว่าปอบหน่อยเนาะ
ดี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 โอ้ยกลัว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 
ไปเล่นแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว
เขาแค่สิไปอยู่บ่ ได้ที่ย่านแท้ ทางนี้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 ยายพาไปนี่ไปนี่ไปนี่
เย
ไปไปเคยเห็นน้ำโอ้ยลูกกูไม่เคยเห็นน้ำห้ามได้มาทางนี้
ว้ายตกตกตก
ไปน้ำไปทางนี้ตรงมันไหลนี่ นี่นี่นี่เออไปตรงนี้นี่พ่อโอ้ยน้ำก็ไหลดีแท้วะ
ตกน้ำด้วยย่ายนะ มาเล่นน้ำครับ
มีปูด้วยมีปูด้วยพอแล้วฮะนี่พอแล้ว
มาเร็วอุ้ยอุ้ยตกตกตกอุ้ย
เย็บเย็บ อันนี้พ่อย่านน้ำนี่ดีล่ะ
เออ
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้นี่น้ำไหลดีๆนี่
ให้ตามผ้ามาเล่นเด้อมือหนาเด้อ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ สวัสดีครับ
ดีบ่
มาดูน้ำครับมาเล่นน้ำ
ดีบ่ เดี๋ยวมึงที่เดี๋ยวนั่งไก่
แมงปอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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 
ตกน้ำมันเลิกตรงนั้นน่ะ
สวัสดีครับ น้องเพชรมาเบิงน้ำครับ น้ำไหลออกจากลำพะเนียงนะคะ น้ำล้นแล้ว
นี่ยังแน่บัดนี้
ตกเด้อเอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้ำเลิกตรงนั้นแม่น้องเพชรบ่รู้เรื่องเนาะ หาเล่นบุญได้
มึนเนาะ
ได้ค่ะ
เขาบ่เคยเห็น บรรยากาศดีมาก มาตั้งแคมป์นี่เล่นน้ำไหลผ่านอยู่นี่ น้องเพชรมาเล่นน้ำครับ มากับไอริโอ เขาบ่เคยเห็นเขาบ่เคยเห็นน้ำท่วม
พ่อไปให้นี่ดีใจไป ใจยัง
ไปกลับบ้านไป
พ่อเราให้นี่
บ่อยากกลับเด้บัดนี้
โอ้
เอ้ย
ยอย่าเลียนยายสิล้ม อย่าเลียน น้องเพชร
เอาสิเฮ็ดจั่งใดเอา เอา
มันบ่มีอีหยังดอกโอ้ยมาขี่ล่างขี้ตมมาดีมาเหยียบขี้ตมนี่บัดนี้ตีนดำปื้อๆบัดนี้เฮ็ดจังได๋ฮะนี่
เอา โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
ไผสิอาบน้ำให้บัดนี้ยามมื้อแลงเอาขอถามแหน่เอา
แม่มันนี่ เออไปเอิญพี่บูมมาเล่นไป ไปเอิญพี่บูมมาเร็วๆ
ปะพ่อแล้วฮะนี่ปะโอ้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 ตายห่าแล้วฮะนี่
ไปไป ไป โอ้ย เรียบร้อย
ปะปะ
จะปิดไลฟ์แล้วนะครับ น้องเพชรจะกลับบ้านแล้ว จะค่ำแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ดูใหม่ครับ
มากหลายเนาะ
มากหลายเดี๋ยวมืออื่นเอาพี่บุ๋มมานำนะ
ป้าป้าฮะนี่ขึ้นรถ
ไปไปขึ้นรถเลย
โอ้กูรับบ่ได้สิแบบ คนแล้วแม่ง ว่ามันธรรมดาเด้อ
ไม่เห็นเลยตะกี้นี้น่ะ
กูจะขอดขึ้นรถขึ้นบ้าผู้เด้ กลับบ้านดีกว่า นี่โอขึ้นบ่น้ำนองบ่นี่
อันนะ เลียวขึ้นรถไป
ขึ้นบ่
บายบายครับ กลับก่อนนะคะเพชร พุ่นโอ้หน้าดำปิดปีเลย
หน้าแม่ไปเฮ็ดอีหยังมา เออแมงฝอแมงฝอเฮ็ดมือเลี้ยวขึ้นน้ำนองบ่นี่เลี้ยว ฮะ